Draco never lets you down.
สวัสดีค่ะซูค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปทัวร์นะคะ รอบเมืองโดย รถบัสนะคะ ก็ตอนนี้ซูก็กำลังรอรถอยู่นะคะ และ นี่ก็คือสิ่งที่จะพาเรา ไปถึงเป้าหมายนะคะ <laughs> หลังจากที่เมื่อวานไม่มีตัวนี้แล้วซูก็หลงทางนะคะ นี่ค่ะ แผนที่นะคะ เห็นไหม แผนที่นะคะ ตัวนี้สำคัญเลยทีเดียวเนาะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศโดยไม่มีทัวร์นะคะสำคัญมาก ตอนนี้ซูก็รอรถบัสอยู่เดี๋ยวถ้ารถบัสมาแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะคะ ว่าบนรถบัสน่ะ น่าสนใจอย่างไร รอแป๊บ เลสแองวาลิส อาคารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักของเหล่าทหารที่บาดเจ็บและพิการในสงคราม แล้วยังเป็นที่ฝังศพของเหล่าทหารที่มีชื่อเสียงของฝรั่งเศส รวมไปถึงจักรพรรดิโปเลียนโบนาปาร์ต เมื่อวานนะคะเป็นวันแรกที่ซูมาถึงที่ฝรั่งเศสนะคะซูยังบอกกับตัวเองเลยว่าแบบไม่เห็นสวยเลยเมืองนี้แบบ ไม่มีอะไร น่าสนใจแต่ว่าพอได้นั่งพอได้มาชมสถานที่จริงๆแต่ละสถานที่แล้วนะคะ เมืองนี้ สวยมาก บอกเลยเป็นหนึ่งเมืองที่ น่ามาอยู่เลยทีเดียวล่ะนะ เนี่ยคือมาแล้วอยากมาอีกอ่ะ โอเคค่ะ แล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วจะพาไปเที่ยวไปชมที่ไหนนะคะรอติดตามด้วยนะบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้หัวฟูมากเลย หนาวมาก ไม่หนาวมากหรอกค่ะ